ครูวิทย์มอต้น สร้างบรรยากาศห้องเรียนให้ตื่นเต้นกว่าครั้งไหนๆ ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาแบบใหม่ i-Challenge เกมถามตอบประลองปัญญา เรียน เล่น เพลิน เห็นผลลัพธ์ได้ทันที เกมแข่งขันถามตอบปรนัย อัดแน่นด้วยโจทย์กว่า 1,000 ข้อ สอดคล้องกับวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เนื้อหาแน่น ละเอียดเป็นหน่วยการเรียนรู้ สามารถเห็นผลลัพธ์ได้แบบเรียลไทม์ทั้งคำตอบ และเวลาที่ใช้กระตุ้นการเรียนรู้ภายใต้รูปแบบของการแข่งขันสุดท้าทาย แสดงลำดับของผู้เรียนหลังกดส่งคำตอบ ผ่านกระดานผู้นำ มีเฉลยรายข้อ พร้อมอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติม ระหว่างเกมได้อย่างตรงจุด ด้วยเนื้อหาที่แนะนำโดยเทคโนโลยี AI ตามระดับความสามารถของผู้เรียน สรุปภาพรวมผลวิเคราะห์ให้ครูหลังจบเกม แบ่งกลุ่มผู้เรียนตามความสามารถ พร้อมรายละเอียดความเข้าใจของเด็กแบบรายคน ครูวิทย์มอต้น ร่วมสัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ที่ล้ำหน้าไปอีกขั้นก่อนใคร เข้าใช้งาน i-Challenge เกมถามตอบประลองปัญญา ได้แล้ววันนี้ที่อักษรออนเลิร์นชมรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่